สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับจิ๊บและ Aishihouse กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาสาธิตวิธีการทำอะไรให้เพื่อนๆดูนี่เลย เห็นอุปกรณ์แล้ว เพื่อนๆพอจะเดาออกไหมคะ วันนี้จิ๊บจะมาออกถุงเนื้อเยื่อ เจ้าหญิงสีชมพูของเราหรือฟิโลเดนดอนพิงค์ปรินเซสกันนะคะ นี่ก็คือไม้เนื้อเยื่อนะคะจำนวนคนขายเขาบอก ยี่สิบห้า ต้นนะ มันอยู่ในผงวุ้นชาโคนะคะเพื่อนๆ แล้วอุปกรณ์ที่จิ๊บใช้ในวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเนาะเริ่มจากทางด้านขวามือกันก่อนนั่นก็คือเลกาบอลนะคะเมล็ดดินเผานะคะ แล้วก็จะมีสแฟกนัมมอสนะคะ มีไฟซาน บี วัน เบตาดีน แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยที่เพื่อนๆจะนำน้องออกมาเนี่ยแนะนำให้เตรียมเจ้าสแฟกนัมมอสก่อนนะคะ สแฟกนัมมอสเนี่ย เพื่อนๆนำไปแช่น้ำล้างทำความสะอาดเอาเศษดินเศษฝุ่นออกนะคะ ด้วยความที่เจ้าสแฟกนัมมอสเนี่ยเราจะใช้ในการอบน้องก็คือเราจะต้องสะอาดมากๆเลย จิ๊บล้างประมาณสามน้ำเนาะ และน้ำสุดท้ายที่จิ๊บแช่ไว้นั่นก็คือใช้ ไฟซานนะคะ ไฟซานมันจะเป็นยากำจัดเชื้อราและแบคทีเรียเนาะ แล้วจิ๊บก็ผสมเบตาดีนลงไปด้วยนะคะ แช่สแฟกนัมมอสทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ในน้ำยาไฟซานกับเบตาดีน หลังจากนั้นค่ะเราก็จะมาออกถุงน้องกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ หลังจากที่เราเปิดฝากล่องออกมานะคะ ก็จะเห็นน้องเนาะ โอ้โห สวยมากเลยนะคะ มีลายด่างตั้งแต่เล็กเลย เดี๋ยวทีนี้ค่ะ เราจะมาทำการล้างทำความสะอาดน้องกันเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเปิดน้องออกมานะ น้องอยู่ในผงวุ้นชาโคนะคะ ก็จะมีสีดำๆหน่อยเนาะ เราก็ ค่อยๆนะคะ เอาน้องเนาะลงไปนะคะ เพื่อล้างเอาวุ้นออกนะ เหตุผลที่เราต้องล้างวุ้น เพราะว่าวุ้นเนี่ยมันจะเป็นอาหารของต้นไม้ได้ดี แล้วมันก็จะเป็นอาหารของพวกเชื้อโรคต่างๆนะคะ พวกเชื้อราและแบคทีเรียเนี่ยจะชอบมากเลยนะคะ ถ้าเกิดเราล้างน้องไม่สะอาดเนี่ยจะทำให้น้องเกิดโรคระหว่างที่เราอบน้องได้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ค่อยๆนะ ค่อยๆแยกต้นน้องออกมานะคะ นี่นะคะ หลังจากที่จิ๊บล้างเอาวุ้นเนื้อเยื่อชาโคของน้องออกมาแล้วนะคะ ลักษณะจะเห็นว่าน้องลอยน้ำทุกต้นนะคะเพื่อนๆต้นไหนที่มีวุ้นติดอยู่น้องก็จะจมน้ำลงไปเนาะวิธีการนี้ต้องล้างน้องอย่างเบามือเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะเราก็จะเตรียมน้ำหนึ่งลิตรนะคะแล้วจิ๊บก็ใส่เจ้านี่เลย ไฟซาน ตัวนี้นะคะจะเป็นยากำจัด เชื้อราและแบคทีเรียนะคะเพื่อนๆน้ำหนึ่งลิตรต่อไฟซานสองมิลลิลิตรเท่านั้นเองหลังจากนั้นค่ะก็จะใช้เบตาดีนนะคะ การใช้เบตาดีนเนี่ยเพื่อช่วยป้องกันแบคทีเรียอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะจิ๊บก็จะหยดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะสักประมาณห้าหยดก็ได้นะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะทำการเอาน้องเนี่ยค่ะย้ายจากการล้างวุ้นลงมาแช่ในน้ำยาที่เราเตรียมไว้เพื่อป้องกันน้องติดเชื้อนะคะ ลืมไปเลยค่ะเพื่อนๆลืมเจ้า บี วัน ไปได้ไงไม่รู้ไม่เป็นไรเนาะเราก็สามารถเติม บี วัน ลงไปได้เลยในนี้จะประกอบไปด้วยน้ำหนึ่งลิตรนะคะเราก็จะใส่ บี วัน ลงไปสามมิลลิลิตรเนาะเพื่อนๆ โอเคค่ะแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะแช่ทิ้งต่อไว้เนาะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะหลังจากที่เราแช่น้องทิ้งไว้ครบ สิบห้า นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็นำน้องเนาะมาผึ่งไว้นะคะแล้วเราก็นำเจ้าวัสดุปลูกเลกาบอลของเราพร้อมตะกร้าลงไปแช่ในน้ำยาที่เราแช่น้องไว้ได้เลยเพื่อทำความสะอาดอีกขั้นตอนหนึ่ง นะคะเราจะต้องทำให้สะอาดให้มั่นใจว่าน้องเนี่ยปลอดเชื้อ แล้วเราก็นำเจ้าสแฟกนัมมอสที่เราแช่ไว้มาผึ่งให้ค่อนข้างหมาด จะให้เพื่อนๆดูเนื้อของเจ้าสแฟกนัมมอสนะคะ เห็นไหมก็คือบีบแบบหมาดเลยนะคะเมื่อเราบีบออกมาเนี่ย มีน้ำหยดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นขั้นตอนนี้สำคัญเพื่อนๆห้ามใช้สแฟกนัมมอสที่มันชุ่มแฉะ เด็ดขาดเลยเพราะว่ามันเป็นสาเหตุของการที่เจ้าเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ง่าย หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างหมดเราก็จะนำน้องนะคะมาลงเจ้าวัสดุปลูกโดยใช้สแฟกนัมมอสของเราเนี่ยแหละ วิธีการที่เราจะออกถุงเนื้อเยื่อเนี่ย เวลาที่เราจะออกถุงเนื้อเยื่อเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญอยากจะให้เพื่อนๆที่จะออกถุงน้องจากเนื้อเยื่อเนี่ยใช้เวลาในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นห้ามออกถุงในช่วงกลางวันหรือช่วงที่อบอ้าวเด็ดขาดเนาะเพราะว่าน้องอาจจะช็อกอุณหภูมิได้สำคัญมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำน้องลงวัสดุที่เราเตรียมไว้นะคะ ครั้งนี้จิ๊บใช้ตะกร้าที่ค่อนข้างมีรูระบายอากาศเยอะ เลกาบอลรองก้นกระถางไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เหตุผลก็คือเราอยากให้น้องเนี่ยมีการระบายอากาศที่ดี และการใช้เลกาบอลเนี่ย เลกาบอลเป็นตัวที่เย็นแล้วก็เก็บความชื้นได้ และยังสามารถล่อรากให้รากน้องเดินทะลุลงไปด้านล่างได้นะคะ เพราะว่าตอนที่เราเอาน้องใส่ถุงอบเนี่ย รากน้องที่เจริญเติบโตจะได้ไม่สัมผัสกับน้ำในก้นถุงโดยตรง อ่า ทีนี้เรามาดูวิธีการกันเลยจิ๊บก็จะใช้น้องนะคะ หนึ่งต้นนะเพื่อนๆ นี่เลย ต้นนี้ด่างสวยมากเลยนะคะ แล้วก็จะใช้ตัวเจ้าสแฟกน้ำมอสเนี่ยค่ะ ค่อยๆนะเพื่อนๆ วิธีการนี้ต้องเบามือนำมาห่อ ห่อน้องแบบนี้นะคะ ห่อเอาไว้เพื่อล่อราก เห็นไหมว่าเนื้อสแฟกน้ำมอสของจี๊บค่อนข้างที่จะออก แห้งออกหมาดๆมากๆเลย ระวังดีๆนะคะ ขั้นตอนนี้ห้ามชุ่มห้ามแฉะเด็ดขาดเลยนะเพื่อนๆ เราค่อยๆเนี่ยค่ะ ค่อยๆห่อน้องม้วนน้องเนี้ยทีละต้น แล้วก็นำน้องมาวาง แบบนี้ นะคะ จิ๊บจะทำอย่างเงี้ยจนครบ ยี่สิบห้า ต้นเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกัน นี่นะคะเพื่อนๆ หน้าตาน้อง หลังจากที่เอาลงเจ้าสแฟกน้ำมอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยไหม หลังจากนั้นจิ๊บจะต้องเอาน้องเข้าในถุงอบ แล้วก็ฉีดพรมน้ำรัดปากให้แน่น วางน้องไว้ในที่มีแสงลำไรห้ามโดนแดดเด็ดขาดนะคะ นี่นะคะเมื่อจิ๊บทำการชำน้องเรียบร้อยแล้วเนาะ จิ๊บก็จะเอาน้องใส่ถุงอบนะคะเนาะฉีดน้ำลงไปนะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยมีน้ำหล่อเลี้ยงในการที่น้องเขาจะทำการเจริญเติบโตในถุง หลังจากที่เราฉีดน้ำเราจะไม่ทำการเปิดถุงอีกเลย จนใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ นี่นะคะหน้าตาของน้องเมื่อหลังจากที่เราเอาน้องลงถุงและฉีดพรมน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมัดถุงน้องให้ป่องๆแบบนี้เลย
หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้รับความรู้สาระดีๆ จากช่อง Aishihouse นะคะ วันนี้จิ๊บขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อน ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงต้นไม้นะคะ บ๊ายบายค่ะ